ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ MMO Channel นะครับผม และนี่ก็เป็นบ้านใหม่ของผมครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะโอเค และของอะไรผมก็เผลอลบอีกคลิปนึงโอ้ตาย โอเคครับ มีไม้เท่าไหร่เอ้ยมีหินเท่าไหร่โอเคมี6ต้องไปหาหินอีก เนี่ยครับกล่อง ตอนนี้รู้สึกว่า เรายังคราฟนั่นไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราเพิ่มมาอีกกล่องหนึ่งโอเค ตอนนี้เดี๋ยวต้องคราฟกล่องก่อนนะครับเพื่อเก็บอุปกรณ์นะเดี๋ยวเอาไม้เก็บ นะครับโอเคเอาไม้เก็บ ที่เหลือไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวเราไปหาหินอีกนะครับ ผมหินไม่พอนะผมอันนี้ผม ทำไว้นะครับผม เพื่อจะได้เห็นทาง ไป NPC บ้าน NPC นะครับผมอยู่ตรงนู้นนะครับที่เก่า วิ่งกระโดดกับเร็ว ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืม Subscribe ทำแกงกะหรี่นะครับผม ต้องหาหินเยอะๆเลย เอาหินมาเยอะๆครับเพื่อเราจะได้หาแร่เหล็กหรือ อะไรต่างๆนานา นะครับหินต้องหาเยอะๆครับ
อ่ะ ไอ้บิวเส้นยังมีที่ไปเนี่ย เสื้อแขวนนี่
หินเยอะครับ
ที่แล้วเนี่ย
ผมจะตีจนกว่าไม้จะหมดนะครับผม ตีจนกว่าไม้มันจะหมดครับ ไม้มันจนกว่ามันจะพังครับผม จนกว่าไม้มันจะหมดครับ แต่ตอนนี้รู้สึกซอมบี้อาจจะเกิดด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวสักอันนึงพอ โอเคครับ สั้นหรือยาวไม่รู้นะครับคลิปนี้ก็แล้วแต่ผมนะครับว่าจะสั้นหรือยาวคลิปนะ เดี๋ยว นะครับผม อันนี้กี่นาทีแค่มากี่นาทีแค่2 นาทีไหมครับ นะโอเค ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับผมและกดแชร์ ไปยังเฟซบุ๊กของท่านนะครับ ทางก็ไม่ไกลมากนะเดินไปนิดเดียวก็ได้นะ เหมือนตลาดนะครับเหมือน NPC ไปตลาดนะครับผม ต้องระวังให้ดีอันนี้เป็นหัวใจ ขอบฟ้า โอเคครับตอนนี้ถึงขอบบ้านแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามา ได้แล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเรา craft มา2อันเลย โอเคนะครับ ยังไง อยู่ไหนนี่อยู่ไหนโอเคอยู่นี่เอ๊ะอยู่นี่เอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาวางตรงนี้เลยนะครับผม โอเคเราจะได้มีอาหารกินนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่มีเตียงนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่า มันไม่เกิดใช่ไหม ถ้าเกิดเดี๋ยวผมเข้าบ้านเลยนะ ผมปิดโหมดนะครับผมปิดนะครับ เดี๋ยวผมหาของก่อนแล้วค่อยเปิดนะครับ ต้องฆ่าแกะอีกอะ เดี๋ยวไม้มี5อันใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปฆ่าแกะครับใช้ขวานไม้แหละฆ่าแกะ ใช้ขวานไม้ครับฆ่าแกะครับผม เอาไป part หน้าแล้วกันครับฝนตกด้วย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง MMO Channel ด้วยนะครับผม